ท่านสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ก็มีเรื่องสำคัญ ที่สมาชิกทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้ตกลงร่วมกันว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้อง พูดถึงปัญหานี้กันนะครับเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการทำมาหากิน ที่ยากขึ้นทุกวันนะครับเมื่อก่อนพ่อแม่เราเนี่ยทำงานคนเดียวสองคนเนี่ยเลี้ยงลูกได้ห้าหกคนนะครับวันนี้พ่อแม่สองคนเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ค่อยไหวนะครับ แม้กระทั่งจบการศึกษามาใหม่ๆเนี่ย อายุสามสิบกว่าแล้วจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย บางคนยังต้องขอเงินพ่อแม่มาช่วยอยู่เลยนะครับ รัฐบาลจะหาทางออกให้ประชาชนอย่างไรจะค้าขายจะทำอาชีพอะไรนะครับคนไทยเราถึงจะอยู่รอดได้ที่ผมมองเห็นไปในสภาตอนนี้เนี่ยสีฟ้าสีส้มนี่เผชิญหน้ากันมากเหลือเกินนะครับ ยังดีที่ยังกล้าสบตากันอยู่นะครับ แต่ผมไม่ค่อยสนใจสีฟ้าเท่าไหร่นะครับ นะที่ที่นั่งสีส้มอยู่เนี่ย นะ น้องน้องไมค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้มามาในบทบาทอะไรครับวันนี้
สวัสดีท่านประธานที่เคารพแล้วก็สมาชิกสภาทอล์คผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องไมค์มาในฐานะของนักขายค่ะ
ผม
ซึ่งขายอะไรเนี่ย น้องไมค์คิดว่าท่านประธานและหลาย ๆ ท่านในที่นี้น่าจะมองทรงน้องไมค์ออกนะคะ
อ๋อให้ให้ดูทรงเอานะครับ
ดูทรงเอานะคะ ว่าแต่ท่านสมภาคคะดูไม่ค่อยกล้าสบตาน้องไมค์เลยนะคะ
น่าจะมีความหลังอะไรกันบางอย่าง
คนคุ้นๆเคยๆกัน ดูเหมือนไม่เคยเจอกันเลยนะคะ เอ๊ะว่าแต่ ท่านเอกไม่เห็นท่านเอกเห็นว่าลาสภาไปเลยใช่ไหมคะ
ถึงขั้นไม่ได้แค่หลบตาหลบหน้าไปเลยนะ
อืมไม่เห็นท่านเอกเลยแต่ว่าตอนที่น้องไมค์ขับรถเข้ามาในเขตสภาเนี่ยยังเห็นแวบๆอยู่เลยนะคะท่านประธาน
โอ้เขาแวบได้เร็วมากนะครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว พอดีว่าเห็นทางเลขาของสภานะคะส่งข้อความมาหาน้องไมค์ว่าวันนี้จะมีการพูดเรื่องอาชีพที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมคะซึ่งน้องไมค์ก็อยากจะ ท่านสมภาษณ์เป็นอะไรคะ ไม่เป็นไรนะคะในที่นี้น้องไมค์ไม่บอกใครนะคะท่านสมภาคปกติได้เลยนะคะ
ท่าน ท่านสมภาคเขาถนัดมุดครับ
มุดเก่งนะคะท่านน้องไมค์ก็อยากจะ
ท่านประธาน
ท่าน ท่านท่านสมภาคไม่ ไม่ไม่รอน้องไมค์ก่อนเหรอครับ
คือเขา
ท่านสมท่านสม
จี้ผมจังเลยอะ
ท่านท่านสมภาค
ท่านอย่าทำตัวมีพิรุธสิคะ
ท่านต้องรอน้องไมค์ก่อนท่านจะแซงน้องไมค์ไม่ได้นะครับ
ไม่ไม่ไม่แซงครับไม่แซงแต่อย่าให้เธอจี้ผม
ครับ
ผมมันเป็นวัวสันหลังวะ
เนี่ย
เอาเป็นว่าถ้าวันนี้น้องไมค์ส่งสายตาไปหาใครเนี่ยก็ขอความกรุณานะคะชี้แจงนะคะให้กับประชาชนด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะคะน้องไมค์จะรอฟังนะคะท่านประธานคิดดูนะคะทุกวันนี้น้องไมค์รับวันละหนึ่งงานได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดือนหนึ่งนี่ตก สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะท่านประธาน แล้วถ้าน้องไมค์จะอัปเกรดเป็นสองคนต่อวันเนี่ยวันละ สามพัน เดือนหนึ่ง เก้าหมื่น นะคะท่านประธาน เราเป็นโสเภณีเงินล้านได้ไม่ยากเลยค่ะท่านประธาน ดีไหมคะ
เออ อืมไม่ไม่กล้าขัดแย้งเลยขอบคุณน้องไม้มากเพราะอาชีพนี้เนี่ยมันมีมันมีคนที่ได้แต่ชะเง้อแล้วก็ไปไม่ถึงอยู่นะ อย่างเช่นลุงเนี่ยเป็นต้นนะครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ ขอถามน้องไมค์คำเดียวครับเอาเท่าไหร่ แล้วผมจะขออนุญาตท่านประธานครับลาการประชุมครับวันนี้ เอาเท่าไหร่
ขออนุญาตนะคะ สามพันห้าร้อย ไม่พอแล้วนะคะท่าน
ไม่เป็นไร
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะท่านต้องมีแรงด้วยนะคะ
อ๋อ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 
เดี๋ยวขึ้น
อันนี้
นั่งนั่งนั่งใจเย็น กราบเรียนท่านประธานสภาครับอย่าดูถูกลุงผมนะครับลุงผมเนี่ยไม่ธรรมดามีอะไรกับเมียเกือบทุกวัน วันจันทร์ก็เกือบ วันอังคารก็เกือบ วันพุธก็เกือบเมื่อวานวันศุกร์เกือบเกือบ ผมบอกงี้เลยครับข้างบ้านผมครับเมื่อก่อนทำงานโรงงานเงินเดือนเดือนสองหมื่นไม่พอใช้ครับอยู่ไม่รอดทุกวันนี้ออกจากโรงงานแล้วครับมานอนอยู่บ้านขอแม่ใช้วันละร้อยอยู่รอดครับ
ครับ อ่า ไปทำอะไร เออ ก็เป็นทางรอดอันหนึ่งนะครับ เนี่ยอาชีพเรามีหลากหลายนะครับอาชีพไหนทำให้อยู่รอดได้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ยกมือมาเนี่ย ประท้วงหรือใช้สิทธิพาดพิงหรือเรื่องอะไรครับ
อย่าง ยอหัตถา ไวยสากราบนบ ท่านประธานและน้องไม้ที่เคารพ ท่านประธานครับ
มีมีกราบน้องไม้ด้วยเหรอครับ มันไปมีบุญคุณอะไรกันมาครับ
คือผมเนี่ยครับจริงๆแล้วก็ไปอยากจะกราบน้องไม้นอกจากเลขาแล้วก็มีน้องไม้นี่แหละครับที่ทำต้องให้กราบเป็นคนลำดับถัดมา
เป็นผู้มีพระคุณ
เป็นผู้มีพระคุณ ซึ่งชีวิตผม
รอดชีวิตมาได้เพราะเขา
หลอดชีวิต ทำให้ผมเป็นผู้เป็นคน พ่อน้องไม้
เดิมไม่ได้เป็นคน
ครับตอนแรกไม่ได้เป็นคนไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างน้องไม้ครับสอนมาโดยตลอด ซึ่งในชีวิตจริงๆของมนุษย์เนี่ยครับในองค์ประกอบที่จะยึดอาชีพเนี่ย มันมีแค่สี่กลุ่มอาชีพเท่านั้นเองเพราะมนุษย์มีความต้องการแค่ต้องการเรียนรู้ก็มีกลุ่มอาชีพอยากเรียนรู้ก็ไปเรียนรู้ กลุ่มอาชีพอันนึงครับกลุ่มอาชีพต้องกิน ถ้าใครกินก็ไปทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการกิน การปลูกการกินไปดูกัน แต่น้องไม้สำคัญครับ เป็นอาชีพที่ต้องบันเทิง เป็นกลุ่มของคนต้องการบันเทิง แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มช้อปปิ้ง ชอบช้อปปิ้งชอบซื้อแต่นี่ทั้งช้อปปิ้งทั้งบันเทิงพร้อมเพรียงกันเลยครับท่านประธานครับ เราสามารถช้อปปิ้งได้ได้ความบันเทิงด้วยครับท่านประธานครับ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมดา แต่ที่สำคัญครับ เราต้องค้นพบตัวเราเองให้ได้ก่อน ค้นตัวเองให้ออก
เป็น
บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็นครับท่านประธานครับ การค้นตัวเองก็คือรู้ว่าตัวเองนั้นต้องทำอาชีพอะไร
แล้วมีหมายค้นหรือเปล่า
ไม่ต้องมี ท่านประธานฮู้ก่อนครับ ผมเนี่ยนะครับค้นหาความถนัดตัวเองได้ตั้งแต่อายุหนึ่งปีครับ
ตั้งแต่หนึ่งขวบ
ตั้งแต่ขวบ
แล้วจำมาได้ถึงจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ใช้ความถนัดตั้งแต่ขวบหนึ่งจนปัจจุบันครับท่านประธานครับ
ถนัดอะไรครับ
ถนัดขวาครับ ผมรู้ตัวเองตั้งแต่ขวบหนึ่งว่าถนัดขวา แล้วก็ใช้มือขวามาโดยตลอดครับท่านประธานครับ เพราะ
เวลาใช้ไม่มีท่าอื่นเลยเหรอครับ
ไม่ คือเราถนัดทั้ง ผมถนัดขวาพอรู้เองถนัดขวาพัฒนาครับโดยสมองซีกซ้าย ท่านสังเกตไหมครับว่าคนปัจจุบัน ทำมาหากินด้วยอาชีพอย่างแล้วแต่ทำมาหากินได้รวดเร็วได้เงินทองมากมาย เพราะเขาเปลี่ยนความถนัดหลากหลายรูปแบบมากขึ้นเขาเรียกกันว่าเป็นนัก energetic movement
แปลด้วยครับ
ยุครัฐบาลยุคดิจิทัล ความกระตือรือร้นครับ คือการสร้างทุกอาชีพต้องมีความกระตือรือร้น พลังเหลือพลังล้น ท่านประธานครับจริงๆมันหมดมุกแล้วต้องร้องไห้
นี่ความคิดรัฐบาลเหรอครับ
ท่านประธานบาทักบาท้วงแล้วผมก็ต้องใส่ energetic movement ตลอดเวลาท่านประธานคิดว่าผมเหนื่อยไหมครับ
เตรียมเรื่องมาแค่นี้ครับ
มันเยอะกว่านี้แต่เนื่องด้วยท่านประธานเงียบกันทั้งสภาอย่างเนี้ย แล้วจะให้ผมต่อจะใดครับ เพื่อเป็นการให้รู้ว่าผมนั้นเป็นคนถนัดกว่าแต่พัฒนาถนัดซ้ายก็ได้ ปัจจุบันเนี้ยเราต้องมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้นอาชีพอันไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่าไม่มีรอดไม่มีรอดท่านเพิ่มสมองซีกซ้ายซีกขวาเต็มกำลังหรือยังพลังตรงนี้ต่างหากท่านประธาน
เขาเข้าใจแล้วครับ
ความกระตือรือร้นอ่ะมันหายไป energetic movement ท่านประธานครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ จบลงไปได้นะครับยิ่งพูดยิ่งน่ากลัวนะครับ หน้าตาทะมึงทึงน่ากลัวมากครับ
น้องไม้ผอมลงนะครับ ผอมไปเยอะตั้งแต่เรือรบสหรัฐเข้าที่พัทยาเนี่ย